สวัสดีครับ ตามที่นัดหมายไว้นะครับว่า เย็นวันนี้นะครับกับตลาดยามเย็นหรือตลาดคนเดินหน้าน้ำตกมวกเหล็กเย็นวันเสาร์ บรรยากาศจะเป็นประการใด นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับชมบรรยากาศ แต่คงยังไม่ได้พูดคุยนะครับ รอโทรศัพท์ ว่าตอนนี้ พี่ชาย จะมาถึงกี่โมง แล้วก็ตัว น้องชาย นะครับ ผมจะไปรับอย่างไรดี นะฮะ เดี๋ยวก็จะใกล้ถึงดงของกินแล้วในเริ่มนี้แล้วครับ ไอติมไม่อ้วนนี่ครับ ไม่อ้วนจะเอาเท่าไหร่ เอาแล้วครับเข้าดงของกินแล้วครับ ปลาดุกย่างสดๆ โอ้โหนี่ แค่140 บาทเองนะฮะไม่แพง ชุดละ130ปลาดุก50อาหารทะเล นะครับ อันนี้ไอศครีมโยเกิร์ต นะไอศครีมโยเกิร์ต
เพลงไป วันนั้นมันก็ร้องอย่างนี้แหละร้องกบ
ฝั่งนู้นดีกว่าต้มแซ่บลวกจิ้ม จะไปลวกจิ้มก็ได้ไปทำต้มแซ่บก็ได้ ขนมผักบัว เมืองชัยภูมิ เมืองชัยภูมิ ฝักบัวลูกพญาแล ของกินจริงๆเลยนะฮะ แกงเขียวหวาน 0635649153 ซาบะ ตัวละ50 ขาหมูครับ ของน้อยก็ยังคงอยู่นะของน้อย ของน้อยยังคงอยู่ น่ากินนะ ใช่นะครับฝั่งนู้น นะ ดูบรรยากาศ ตลาดของกินจริงๆเลยนะครับ หัวหมูขาหมู
พี่อันนี้หัวพุงปลาช่อน40 บาทค่ะ อันนี้เขาเข้าโรงพยาบาลให้ออกโรงพยาบาลแล้วมานะ
ไก่ต้มน้ำปลา50 บาท ปลานะเมนูปลา ชอบเมนูปลามาก นี่ก็จาน50 บาทไม่รู้จะเหลือถึงผมมาหรือเปล่า นะฮะ ถ้าเราซื้อไปด้วยนะครับ
เป็นไส้กรอกล้วนไม่มีผักนะจ๊ะ อันนี้เป็นหมู
ถูก10 บาทเท่านั้นเอง ยอด อันนี้ห่อหมก น่าทาน ทอดมันปลากายชุด30ต้มโค้งใหม่ๆเลยนะผัดใหม่ๆเลย ผู้คนก็รออยู่ นะ เป็นผัดหมี่แบบประหยัด ไก่ทอดเกาหลี ของกินทั้งนั้นเลยนะ ของกินเยอะแยะมากมาย นะ ตลาดของกินจริงๆเลย นะ เอาละครับคงจะพอสมควร นะ พอสมควรแล้วยังไปเยอะเลยนะไปไกลเลย นะคงจะไม่มีเวลาแล้ว ครับ